ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องเตือนให้ระมัดระวังเหมือนกันนะเรื่องของไฟฟ้ามีอุทาหรณ์มาเตือนที่กาฬสินธุ์เนี่ยวงหมอลำเขากำลังจัดเตรียมเวทีทีนี้เขามีการไลฟ์สดถ่ายทอดสดไปด้วยปรากฏว่ามันก็เลยเป็นการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ที่ทีมงานคนหนึ่งถูกไฟช็อตหมดสติอยู่บนนั่งร้านนะเขาต้องช่วยกันรีบนำตัวลงมาปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะไปดูที่เพจ Facebook หมอลำวรเชษฐ์น้อยดาวเหนือเนี่ยครับเขาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอไว้แล้วเขาก็เขียนข้อความนะบอกว่าเตือนภัยไฟฟ้าแรงสูงช็อตคนทีนี้ในภาพที่เขาไลฟ์เนี่ยจะเห็นว่าช่วงแรกทีมงานนักร้องนักดนตรีเขาก็กำลังเนี่ยเหมือน sound check ขึ้นไป
ค่ะ
ซ้อมไปเตรียมการแสดงก่อนจากนั้นเนี่ยเริ่มเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่ด้านบนแต่ว่าภาพตรงด้านบนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยจากเฟรมภาพที่กล้องจะจับไว้ได้เราจึงไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเงยขึ้นไปมองกันว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วทีมงานเนี่ยรีบไปดึงตัวผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากข้างบน
อ๋อ
แล้วช่วยกันปฐมพยาบาล ทีนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามคนโพสต์คลิปไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นซึ่งคนโพสต์คลิปเนี่ยคือคุณวรเชษฐ์มั่งศิลป์อายุ 26 ปีเขาเล่าว่าคลิปนี้เนี่ยเห็นไหมฮะพาตัวลงมานี่คือหมดสติไปแล้วนะ
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง 10 ธันวาคมเนี่ยครับวันนั้นเนี่ยไปร่วมแสดงหมอลำในงานแต่งงานที่บ้านห้วยยางดงอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะ และในช่วงพักเนี่ย คนที่หมดสติที่เขาอุ้มร่างลงมาเนี่ยนะชื่อคุณไหม
ค่ะ
เขาทำหน้าที่เป็นคอนวอยเป็นฝ่ายเวทีประจำวงเขาขึ้นนั่งร้านไปเพื่อจะไปติดตั้งผ้าใบกันแดดปรากฏว่าอยู่ๆคุณผู้ชม
อืม
มันเกิดประกายไฟตรงลำโพงด้านข้างแล้วก็มีเสียงระเบิดแล้วไฟก็ดับ
อ๋อ
นั่นคือชัดเจนว่ามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าไฟช็อตแล้วแน่นอนทีมงานก็เห็นว่าคุณไหมเนี่ยเขาหมดสติคาอยู่บนนั่งร้านนั้นเลยก็เลยรีบนำตัวลงมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะ ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบคุณผู้ชมเวทีเนี่ยมันไปอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าก็คาดว่านี่แหละจะเป็นสาเหตุแต่ยังดีนะครับที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยถูกตัดก่อนไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ใช่แค่คุณไหมที่อยู่ข้างบนนะคนที่อยู่ด้านล่างตรงเวทีอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะถูกไฟฟ้าช็อตทั้งหมดเลย ส่วนนี้คือสภาพล่าสุดของคุณไหมที่โดนไฟช็อตนะฮะร่างกายถูกเผาไหม้ไปเกือบ 70% แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะครับแต่ยังคงพักอยู่ในห้อง ICU ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ส่งกำลังใจขอให้หายไวๆนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนด้วยคุณผู้ชมต้องระมัดระวังดีๆเรื่องฟืนไฟนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ